同学们好，今天跟老师学习汉语。สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเราซื่อหญิงอีกแล้ว ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่2สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะเรียนก็คือ บทเรียนวันนี้ก็คือเรื่องเครื่องดื่มนั่นเอง เครื่องดื่มเราซื้อได้สอนคำศัพท์ไปใน EP ที่ 3 แล้วนะคะ EP ที่ 3 เราซื้อจะสอนคำศัพท์ ส่วน EP นี้เราจะมาแต่งประโยคกันนะคะ เครื่องดื่มภาษาจีนออกเสียงว่าหยินเลี่ยวหยินเลี่ยว ก็คือเครื่องดื่มนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปแต่งประโยค เดี๋ยวเราทบทวนคำศัพท์กันก่อนเนาะ คำศัพท์วันนี้มีทั้งหมด11 คำนั่นเอง เดี๋ยวให้พวกเราอ่านออกเสียงตามเหล่าซือไปทีละข้อนะคะ你们准备好了吗？ทุกคนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลย第一นะคะ第一水水แปลว่าน้ำเปล่า第二冰块冰块แปลว่าน้ำแข็ง第三茶茶แปลว่าน้ำชา第四绿茶绿茶แปลว่าชาเขียว第五奶茶奶茶แปลว่าชานม第六牛奶牛奶แปลว่านมวัว第七咖啡咖啡แปลว่ากาแฟ第八果汁果汁แปลว่าน้ำผลไม้第九橙汁橙汁แปลว่าน้ำส้ม第十柠檬汁柠檬汁แปลว่าน้ำมะนาว และสุดท้าย 第11汽水汽水แปลว่า น้ำอัดลม นี่ก็คือคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปแล้วนั่นเองใน EP ที่ 3 นะคะ เราซื้อก็เลยทบทวนเร็วหน่อย ทีนี้เราไปดูบทสนทนาที่เราจะเรียนวันนี้นั่นเองนะคะ เราซื้อจำลองเป็นร้านขายน้ำร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ตัวอย่างบทสนทนา เรามาดูอาตีก่อน อาตีจะพูดว่า ให้ทุกคนออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะ อาตีพูดว่า你好你要喝什么你好你要喝什么你好แปลว่า สวัสดีสวัสดี你แปลว่า คุณเย่าแปลว่า ต้องการเฮอก็คือ ดื่มนั่นเองลูกเฉินเมอแปลว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณต้องการดื่มอะไรครับอันนี้ก็คือคำถามนะคะ ต่อมาดูอาหมวย อาหมวยจะตอบว่า你好我要喝奶茶อีกรอบหนึ่งนะคะ你好我要喝奶茶你好แปลว่า สวัสดีเหมือนกันเลย我ก็คือฉันเย่าแปลว่า ต้องการเฮอก็คือดื่ม ทีนี้มาดูคำศัพท์เครื่องดื่มที่อาหมวยเขาต้องการ เขาบอกว่าเขาต้องการดื่มหน่ายฉาหน่ายฉาแปลว่าอะไรเอ่ยถ้าจำไม่ได้ลองดูรูปภาพดูหน่ายฉาก็คือชานมนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่า สวัสดีค่ะ ฉันต้องการดื่มชานมค่ะอันนี้คืออาหมวยบอกนะคะ หรือถ้าเราอยากจะเอาไปพูดเอง เราก็สามารถ สั่งน้ำหรือว่าบอกสิ่งที่เราต้องการดื่มได้ เปลี่ยนจากชานมเป็นอย่างอื่นก็ได้ เช่น ถ้าอยากดื่มน้ำมะนาวแล้วก็我要喝柠檬汁หรือว่า น้ำส้มก็我要喝橙汁แบบนี้เป็นต้นนะคะ เราสามารถเปลี่ยนคำศัพท์เครื่องดื่ม ตามที่เราต้องการได้เลย ทีนี้มาดูเราซื้อมีอีกหนึ่งประโยคสนทนาให้เราดู อีกหนึ่งตัวอย่างในประโยคสนทนานะคะ อาตีเป็นคนถามเหมือนเดิม อาตีพูดว่า你好你喜欢喝什么อีกรอบนะคะ你好你喜欢喝什么เราซื้อมีคำศัพท์เพิ่มเติมมาให้เราคือคำว่า ฉีฮวน คำว่าฉีฮวนตัวนี้จำไว้เลยนะคะ ฉีฮวนคำนี้ แปลว่า ชอบนั่นเองฉีฮวนคำนี้แปลว่าชอบนั่นเองนะคะ นี่ห่าวเหมือนเดิมเลยนี่ห่าวแปลว่า สวัสดีนี่ก็คือคุณ เฮอก็คือดื่มเฉินเมอก็คืออะไรนั่นเองเพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่า สวัสดีครับคุณ ชอบดื่มอะไรครับเห็นไหมคะว่าเราจะเปลี่ยนเมื่อกี้จากเย่าเป็นฉีฮวนก็คือสิ่งที่เราชอบนั่นเอง ทีนี้อาหมวยจะตอบว่า อ่านตามเราซื้อเหมือนเดิมนะคะ你好我喜欢喝茶อีกรอบนะคะ你好我喜欢喝茶อาหมวยเขาก็เหมือนเดิมเลย你好ก็คือสวัสดี我แปลว่า ฉันก็คือตัวอาหมวยเองชีฮวนก็คืออะไรนะเราซื้อบอกไปแล้ว เก่งมากชีฮวนแปลว่าชอบนั่นเองเฮอก็คือดื่มทีนี้เรามาดูเครื่องดื่มตัวนี้คืออะไร ฉา มีใครบอกเราซื้อได้บ้างนะ ฉาแปลว่า น้ำอะไรลูก น้ำชานั่นเอง เห็นไหมเมื่อกี้ตัวอย่างประโยคหน่ายชาก็คือชานม ถ้าเกิดมีแค่คำว่าชา มีแค่คำว่าชาหนึ่งพยางค์ก็คือชา เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่า สวัสดีค่ะ ฉันชอบดื่มน้ำชานั่นเองอันนี้ก็คือการใช้ ฉี่ฮวนนะลูก การใช้ฉี่ฮวนนะคะ ฉี่ฮวนก็คือชอบนั่นเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างบทสนทนาที่เราซื้อเอามาให้พวกเราดูวันนี้ ทีนี้ อันนี้เป็นหน้าตาของใบงานที่เราจะต้องทำไปพร้อมๆกับการดูคลิปวิดีโอ EP 4 เรื่องนี้นะคะ เป็นใบงานเติมบทสนทนา เดี๋ยวเรามาดู ว่าตัวเลือกที่เขามีให้เราเลือก 4 ตัวเลือกนี้ อ่านว่ายังไงและแปลว่ายังไงบ้างนะคะ ทีนี้พวกเราสามารถ เอาพินอินลงมาเติมและคำแปลภาษาไทยลงมาเติมไปพร้อมๆกับการดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เราซื้อจะพาพวกเราทำไปทีละข้อนั่นเอง ทีนี้เราไปดู ตัวเลือกที่1ทุกคนดูตัวเลือกแล้วก็ดูใบงานตามไปด้วยนะคะ ออกเสียง ภาษาจีนตามเหล่าซือ准备好了吗你们准备好了吗พร้อมหรือยังคะ หาวเลอถ้าหาวเลอแล้วก็มาดู ประโยคแรก姐姐姐姐要喝什么อีกรอบหนึ่งนะคะ姐姐要喝什么姐姐แปลว่า姐姐แปลว่าอะไรเอ่ย姐姐ก็คือพี่สาวนั่นเอง เย่าแปลว่า เย่าก็คือต้องการถูกต้อง ต่อไปเฮอ เฮอแปลว่า ดื่ม และสุดท้าย 什么什么แปลว่า อะไรนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น姐姐要喝什么แปลรวมกันได้ว่าพี่สาวต้องการดื่มอะไรนั่นเองนะคะอันนี้คือประโยคแรกนะไม่รู้แหละว่าเราจะเอาไปเติม ตรงไหนของใบงาน เพราะฉะนั้นเราต้องดูประโยคต่อมาก่อนประโยคที่สอง ออกเสียงว่า我喝牛奶อีกรอบนะคะ我喝牛奶我แปลว่า我แปลว่า ฉัน 喝ก็คือ ดื่ม และสุดท้าย牛奶牛奶ก็คือ นมหรือว่านมวัวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือประโยคที่2เป็นตัวเลือกที่2นะคะ ต่อมาตัวเลือกที่3ออกเสียงว่า姐姐喝咖啡อีกรอบนะคะ姐姐喝咖啡姐姐ก็คือ พี่สาว เห็นไหมคะ喝ก็คือ ดื่มคาเฟ่ คาเฟ่ก็คือเครื่องดื่มอะไรเอ่ย คาเฟ่ก็คือกาแฟนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่าพี่สาวดื่มกาแฟ เราต้องแยกให้ออกแล้วนะอันไหนเป็นประโยคคำถามอันไหนเป็นประโยคคำตอบนะคะ และสุดท้าย ตัวเลือกที่4ออกเสียงว่า你好你们要喝什么อีกรอบนะคะ你好你们要喝什么อันนี้จะยาวหน่อย你好เห็นไหมเราเรียนมาตั้งแต่ต้นๆละ你好แปลว่า สวัสดีถ้าเป็นผู้ชายพูดครับผู้หญิงพูดค่ะนั่นเอง你们你们แปลว่าพวก คุณนะคะ你แปลว่าคุณเมินก็คือพวก你们ก็คือพวกคุณ ถ้าพวกฉันก็จะเป็น我们我คำนี้นี่ลูก我คำนี้ ใส่เมินเข้าไปก็เป็น我们พวกฉันนะคะ你们อะไรต่อ你们要要ก็คือต้อง การ ต้องการอะไร ต้องการ喝ก็คือดื่ม และสุดท้าย什么什么ก็คือแปลว่าอะไรนั่นเองเพราะฉะนั้น你好你们要喝什么แปลรวมกันได้ว่า สวัสดีครับพวกคุณต้องการดื่มอะไรนะคะอันนี้เป็นตัวเลือก4ตัวเลือกนะลูกซึ่งไม่รู้แหละว่ามันต้องเอาไปวางไว้อันไหนตัวเลือกประโยคไหนควรพูดก่อนพูดหลังนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดู หน้าตาของ ใบงานของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะลูก อันนี้คือคนแรกที่จะพูด เพราะฉะนั้นคนแรกเขาจะเลือกตัวอย่าง อันไหนเอ่ย สมมุติว่าเขาเป็นพ่อค้า เวลามีลูกค้ามาเขาจะ พูดคำว่า เราคือเขียนแค่พินอินนะคะ เขาจะพูดว่า你好你们要喝什么อันนี้คือตัวเลือกที่เท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้ที่เราเรียนมา你好你们要喝什么สิ่งแรกที่ พนักงานหรือว่าพ่อค้าจะพูดเวลาที่ลูกค้ามานะคะ เขาจะพูดว่า สวัสดีครับ พวกคุณต้องการดื่มอะไรครับ นั่นเอง ทีนี้เราซือจะให้หนูเขียนพินอินแบบเราซือ แล้วก็เขียนคำแปลภาษาไทย ลงไปในใบงานได้เลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกับเหล่าซือก็ได้เลย ทีนี้เวลาพ่อค้าถามแล้ว เด็กน้อยคนนี้เขามากับใครนะ มากับเจียเจี้ยก็คือพี่สาวใช่ไหมคะ เขาจะบอกก่อนว่าเขาจะดื่มอะไร เพราะฉะนั้นเด็กน้อยคนนี้ก็จะพูดว่า 我喝牛奶我喝牛奶เขายกมือแล้วเขาก็พูดว่าฉัน ดื่มนม เด็กน้อยคนนี้เรารู้แล้วว่าเขาดื่มนม ทีนี้มาดู ลำดับต่อไป สำหรับ ประโยคต่อมานะคะ เมื่อกี้เขารู้แล้วว่า อาตีคนนี้เขาต้องการเฮอหนิวหน่าย แต่เขายังไม่รู้ว่าจีเจี้ย จะต้องการดื่มอะไร เพราะฉะนั้นพ่อค้าต้องถามว่า 姐姐要喝什么姐姐要喝什么แปลว่า พี่สาวคุณต้องการดื่มอะไรครับ นั่นเอง และ พี่สาวต้องการดื่มอะไรคะ อาตีคนนี้เขาก็จะบอกว่าพี่สาวต้องการดื่ม 姐姐喝咖啡姐姐喝咖啡เขาบอกว่าพี่สาวชอบดื่มอะไรลูกคาเฟ่ คาเฟ่ก็คือกาแฟเก่งมาก เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าพี่สาวดื่ม กาแฟนะคะอันนี้ก็คือ เฉลย บทสนทนาในใบงานของเรานั่นเอง นักเรียนสามารถทำตามไปพร้อมๆกับเหล่าซื้อได้เลยนะคะ ทีนี้สำหรับเนื้อหาที่เราซื้อนำมาฝากวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคน ตั้งใจทำงานแล้วก็สู้ๆนะคะ เจียโหยเจียโหย เราซื้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ เราซื้อก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ同学们再见พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ。